คือได้นอนแนวนี้บัดนี้ <laughs> นอนเป็นรูปตัวแอลก็เป็นเว้ย สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ไผมาไห้อีกเมื่อคืนนี่นะ น้าชามาไห้อีกเมื่อคืนนี่ ลุกมาไห้อีกแล้ว เป็นจั่งใดคือจึงนุ่งจึงนิ่งอยู่ เป็นตาแล่นแท้ โดนแล้วหัวแข็ง นอนหมุนอยู่คือนาฬิกานี่มันสิบ่โดนจั่งใด ลุกแล้วไปไล่งัวหาไปให้แหน่เด้อ มันสิมากินเฟืองเบิดแล้ว ตีมันโลด ไปลุกลุก ไป นอนแต่เว็นๆ พู้น นอนแต่ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มน้อยๆ ก็นอนแล้ว นี่ น้อยๆ ตื่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าแท้เฮ้ย ฮะ <laughs> มาเฮ็ดเวียกแต่เช้าแท้ นอนฝันนะ จะฝันว่าไปไส ฝันว่าที่นอนล้มเว้ย ล้มบ่ล้ม ลงมาทับกลางๆ เลย
อันนี้เรื่องจริงหรือฝัน
เรื่องจริงเลยสิฝันบ่ ลงมาก็โยกขึ้นไปหัวเลย นอนอยู่ทางหัวข้อย ไปนอนล้มทับพ่อเมื่อคืนนี้
ห้ามก็เลยตื่นแต่เช้าๆ
แต่บ่หนักปานใด
แต่ตี 5:00 มาตื่นเลย ตื่นกันมาเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพิ่นนี่แหละนะ แล้วนี่ ก็พยายามจับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพิ่น ว้าย นางเอกข่อยคือหัวยองแท้ล่ะ
อะไรงัวให้แหน่วะ มันสิ
นางเอกคนนี้กันหัวยองกองตองอยู่ ขึ้นมาไปโรงเรียนเด้อเนยเด้อ เด้อ มากินนมกินขนมเด้อ
อะไรงัวให้ก่อน จะไปหาส่วนหนาเด้อ
เออ น้าบังหาม พ่อกำลังนอน คือบ่แม่นอันที่นอนทับแล้วบ่ตื่นซ้ำ
โอ้ย มันทับข่อยตั้งแต่ประมาณ 4 โมง ลมพุ่นมา ลมพัดมันอยู่จักแล้วตุ้มโลดหัว
<laughs>
อาจจะเป็นที่นอน
เนี่ยมันบ่ทันได้ซัก ที่นอนบ่ทันซัก
ซักได้ใช่ปะ
บ่แล้ว อันพวกอันนี้นะบ่ทันได้ซักไปใส่ที่นอน บ่ทันได้นอนให้เนาะหาม มืดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่ในเถียงนาอยู่ หามนอนก็อยู่กับแม่เถียงนา แล้วสบายปุ้ยๆ เลยนะมึงหาม มันมีหายจริงๆ กินนมสองเทื่อ ตื่นกินนมกับบ่ได้หายดอก
ไอ้ก็จะหมากหายนะครับ ให้ไปทำไม มันเหนื่อย
โอ้ย แต่ยังน้อยนะบ่ไหวดีเด้อ แต่ก็ต้องไหว เพราะว่าพ่ออัน
แล้วก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็ผ่านมาแล้ว
แต่ว่าก็อนาคตข้างหน้าจักสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ละมื้อก่อน หานอนเลยไก่มาปลุกเพิ่นพี่น้องไก่มาตื้อกระตากอยู่ <laughs> อยู่นำย่าก็คือย่าพี่น้องอยู่นำพ่อก็คือพ่อ
โอ้ได้ทำเลย
คือไปเบิดแล้วบางครั้งนะ ปัจจิ บัดใหญ่อีหลีพูนเนาะ
ไอ้ข่อยมีแขวซะก่อนข่อยสิคือไผ อ่า
แข้งขาตั้งโต๊ะ นอนเถียงนากับแม่ทั้งคืน มื้อได้มาหาสิเขานอนเฮือนดอก ป้าลุงก็อยากเห็นอยู่
อาหารแอร์ว่ะ ปิดแอร์ไว้แต่ยังไม่ได้นอน
ปั๊มนมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อดเอาซะก่อน นี่ เช้าเลย
หายไหมลูกหาย
หายยังล่ะครับ
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้จักขวดเนาะ สามผู้แหละ ได้3ขวดพี่น้องพ่อลูกกินอยู่ ยังลูกยังกินนมแม่อยู่ใครแต่บ่ได้เสียอัน เงินซื้อนมประหยัดไปอีกหลายเติบพี่น้องแล้วก็ ให้กินนมแม่จนกว่านมแม่สิแห้ง
ใช่เลยขวดหนึ่งเอาไว้ข้างหน้า เว้ยขนาดบ่แห้งเด้จะกินเป็นปีปลายคันบ่ผิดอิหยังปี
บ่ คันหาบ่ผิดกรรมบ่
อ่ะ
เต็มขวดเลยได้พี่น้องขวดละ3ออน3ออนนี่ จะ3ขวด นมมะขาม บ่ำเทื่อหนึ่งพี่น้องบางเทื่อก็ได้2บางเทื่อก็ได้3นี่คือยามกลางคืนตื่นเช้ามานี่ ได้3บางเทื่อได้4ผู้ใดพี่น้องเอ้ยอันนี้ถือว่ายังได้ ก็แล้วแต่ ว่ากินนั่น
แต่หลายและช่วงกินน้ำหลาย
<laughs> แม่น เอาไว้ล้างรถบ่ต้องคอกน้ำร้อนมัน โอ้ ห้ามกินนมหมด4ขวดเมื่อคืน
แต่แซ่บแท้ว่าน้ำแท้ว่า
เออน้ำเขียว มามัดผมเด้อ มัดผมตอนเช้ามานี่สิกินหยัง
กิน
บ่ ตอนเช้านี่แม่น้ำนี่บ่ทันได้เฮ็ดกินเด้อ มีปลากระป๋องมีไข่มีลูกชิ้นมีมาม่า เท่าที่มีนะนี่
มา
กินมา <laughs> กินมาม่า
กินมาม่า
ใช้ถุงยางได้ไหม เอาตัว แต่ลูกเรากินมาม่า มาใหม่พรมเด้องามๆเด้อ
ใช้ค่าแลกกัน ขายไม่นั้น
<laughs> ยังว่านอนอยู่บ่ อาตื่นแต่เช้าแต่ยังว่านอนอยู่เออ นอนอู่ ติงติงจ้าโอ้ยน่ะใส่มังกล่องเลย ยี่แก้มมึงดูป่ะลุงเอ้ย
ไม่แต่เฉะไปจริง
น่ะ หน้าตาเหมือนใครนะ
ให้สิ
อาศพน้อยๆนี่นะปากน้อยๆนี่นะ บานห้องกันปากนะคือซบเด้อพี่น้อง บอกกันแล้วนี่นะ
ไปหานะ
พี่น้องคือสิตกแกอ้าวสุกมาจากไหนวะซะ สุกก็คือปาก ภาษาเนาะ
เร็ว ฮะขนมอยู่นะ
ห้าวไหน
ซื้อมันแต่หัดค่ะ
ปากอ้อมๆน้อยๆไปซื้อเลยนี่ตื่นนอนมานี่ลำยอง
อย่าง
ไม่ง่ายบ่ไปซื้อ
เขียนแบบปืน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 
เอาไปเห็นยังไง บ่พอดาวเอาไปเห็นยัง
นี่แล้วให้ไปหาขนมปะอันสิไทยแล้วบ่ได้ไปเอาตัวนั้นบ่เอาบ่ได้
นี่เลย นู่นนะ นะเอ อาดาเอ นั่นพี่น้องลูกก็รับไปแล้วล่ะเมื่อกี้ นอนไปนอนมาเล่นกับตุ๊กตารับ เอาพริกนี่คุณยายซื้อให้2 กิโลไปปลายนั่นแหละ ก็มาตากแห้งไว้กินยามฝน ไว้กินยามฝน
ได้หลายแล้วพี่แก
เรื่องพริกแห้งเท่านั้น ได้ประมาณโลนึง โล6 ขีดบอกอีแม่ว่านะนี่เอาพริกแห้งโตสุดก่อนเนาะนี่ ตากแห้งไว้เพราะว่าถ้าเราบ่ตากแห้งไว้นะ เน่า ตัวนี้เราสิหนึ่งที่ตัวนี้นะมันแดดแห้งอะจนว่าบ่ต้องหนึ่ง เขากำลังขึ้นอาย พ่อบ้านเราก็มาล้างขวดนมพี่น้อง ล้างขวดนมให้ลูก ช่วยไล่ในตอนกลางคืนประมาณ 3-4 ขวดนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้อยสุดก็3กินนม หลายสุดก็4
เดี๋ยวก็ส่งใหญ่ขึ้นมา
หืม
ส่งง่ายขึ้นมาก็ใส่กินนมอันนั้นกินนมแบบกล่องมันก็สิบ่ใส่ขวดนมหลายปานใด
แม่น ให้กินนมแม่6 เดือนแล้วก็สิหานมเสริมนำ กินนมเสริมไปนำอะนะ หรือจังใดพี่น้องคอมเมนต์บอกเราหน่อยเด้อกินนมเสริมบ่
6 เดือนมันก็เบิดแล้ว ประโยชน์นมแม่ ข้อยมีสารอาหารแล้ว
เอาแต่ว่า เห็นเจ้านายที่เราเคยทำงานน่ะนะเฒ่าแก่ซะเนาะ เคยทำงานนะ6 เดือน 6 เดือนได้ให้ออกนม แต่พอดีนมเราก็เบิดเลยหั้นนะ ก็ให้ออกนมแล้วแต่ว่าบางครั้งนี่บ่แน่ใจ รอเบิ่งเนาะ หมอก็เริ่มอยากกินนั่นอยากกินนี่เห็นแม่กินน้ำข้าจอกก็อยากยกจอกอยู่ได้ ใช้มาแล้วแล้วลูก งามงามให้มัดผมเอาเองมานี่ งามแล้วไปโรงเรียนอยากกินข้าวกิน นี่ก่อน
ข้าวบอกกินข้าว
สิกินหยังซะ ต้มมาม่าใส่ไข่บ่ ก็ได้บ่ แม่น้ำยังบ่ทันเฮ็ดเด้ตอนเช้าแต่สิเฮ็ดหยังแม่น้ำก็ยังบ่รู้ตอนเที่ยงมีเมนูแล้ว
กินไม้
แกงหน่อไม้ใครอยากกินมากินเด้อ
ซื้อมาตั้งแต่ตลาดตัวจะมาแกงแต่เมื่อวาน
แม่น
โอ้ยยังบ่อ่าน
ล้างรถล้างไว้ให้ลูก หน่อยรถ
ยัง
เนี่ยใส่ผลไม้ให้มาห้ามดูด แม่น้ำซื้อให้ช่วงนั้น
ต้มมาม่าอีกแล้ว โอ้ใส่เต็มที่ มีทั้งไข่ทั้งหยัง
เหียเจ้า
โอ้มีน้ำมาแต่เช้าอีกกิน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 
สวัสดีป่าลุง จะสบาย
ได้ขะล้นขะล้นให้มันเข้ากันมันจั่งแซ่บ
น้ำเขาหยดลงไป
บ่ดีบ่ได้สดน้อยหนึ่งมันบ่ได้เยอะดอก
บวกชุดเราล่ะ
ดิน
โอ้ยไปเอายังบ่
ขยะก็เก็บดีๆเด้อกินแล้วแล้วเอาไปไว้ใส่ถุงยางไว้ สาหร่าย ทอดกรอบเถ้าแก่น้อย
แก่น้อยเหรอเขาเกิด
อาหารเช้าของเพิ่นพี่น้อง เนยก็ไปส่งไปโรงเรียนอีกมื้อนี้วันพฤหัสบ่
วันที่เท่าไหร่
หรือวันไหนวันพฤหัสแหละเนาะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่25 เมษา
กินไข่
กินกินน้องเนยกินกินกินให้ปลาลุงเบิ่งแหน่
โอ้ยเรานี่นักกายขนาดไปเลย
กินให้คุณยายเบิ่งแหน่คุณยายซื้อให้ ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อซื้อ
ได้
มาม่าให้เด็กๆได้กิน
ในโทรศัพท์เจ้าอ่ะ ว่า เราจะคืนไปเลย
แล้วก็เครื่องปรุงในครัวเรือนนั่นแหละ คือว่าก็บ่ได้ซื้อไปหลาย บ่ได้ซื้อไปเหิงเติบ
ก่อนนะ ตรงนี้เราจะตัดนี่
จัดไป
กินกันนะ
อื้อหือ มันอร่อยมากเลย ใครอยากแกงหน่อไม้ก็มากินเด้อตอนเที่ยงเด้อ เจ๊เนยก็มาแต่โรงเรียนแหละ บ่ได้หลายก็สิหาเบิ่งในก้อย
ทานข้าว
บ่ได้กินข้าวสิแค้นข้าวได้จั่งใด
จะต้องว่าแฟนมาม่า
ไปแหละ กินกิน ซดน้ำจักบาดให้ป้าลุงเบิ่งดู อื้อหือ
กินเป็นตาแซ่บแท้เนาะ สิน้ำเขียวแต่เช้าๆ
สบายดีป่าลุง ไอ้ป่าลุง
คลิปเก่าหั้นแหล้ว บ่ได้ไปเอางัวออก ตั้งแต่ก็เตรียมตัวไปโรงเรียน ไคแน่ช่วงเช้านะลมพี่น้อง ช่วงสวยติ ลมฮ้อนๆ กินไป ยามแล้งเนาะ ยามฝนยังว่าหาเห็ด หาหน่อไม้ หาปู หาปลาก็ยังบ่ได้ ฝนฟ้าอากาศก็ยาก ปีนี้ก็จักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง บ่แน่ใจคือกัน สิดีหรือบ่ดี ได้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่